สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์นะ ผมนี่รถขนวัวนะผมเท่มากเลย โอ้เพิ่งเคยเห็นรถขนวัวแบบนี้นะครับผม โคตรเท่เลย ใช้มอไซค์เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมไปดูข้างหลังนะครับผม เศรษฐกิจพอเพียงครับผม <laughs> แน่นอนจริง นี่ครับผมเจอเจ้าของแล้วนะครับผมนี่ ขนวัวแบบไหนได้บ้างเนี่ย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยไหนวัวตะนูนบ้างครับเนี่ย
นี่ทางชุดสองตัวเมื่อกี้
อ๋อตัวนี้นะ อันนี้คือขนกับรถเข็นนี่มา
ครับผม
คู่แม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับตะนูน
25,000
25,000เดี๋ยวผมให้ดูนะผมนี่คู่แม่ลูก 25,000เดี๋ยวให้ดูรถอีกทีนะครับผม โคตรเท่เลย คู่แม่ลูกครับผมลูกตัวผู้นะครับ แม่วัวไทยเรานะครับผมความสูงก็ประมาณสักร้อยเกือบเกือบ120ได้ครับผม เกือบเกือบ120ได้นะครับผมนี่ สีแดงๆนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับผมแม่เขา เดี๋ยวให้ดูลูกนะครับผม โอ้แต่ใจลูกใช้ได้นะครับผม นี่ ลูกตัวผู้ 25,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่นู่นรถทำมากี่ปีแล้วรถ
20 ปีปีที่6
โอ้ ใช้มาแล้ว20 ปี
ครับผม
ใช้รถเข็นเนี่ยนะ
รถแค่นี้แหละ แต่ก่อนก็ทำนาแต่ก่อนรถใหญ่นะ
แต่ก่อนใช้รถใหญ่
ครับ
แล้วทำไมเปลี่ยนมาเป็นรถเล็ก
รถเล็กเพราะมันประหยัดน้ำมันไง
อ๋อมันประหยัดน้ำมัน
ครับ
ตะนูนอยู่แถวไหนบ้าน
สำรองท่า
อยู่ตั้งสำโรงทาบโอ้คนวัวมาถึงนี่เลย
แล้วก็จะขายยโสประจำที่แต่ก่อนนะผมอยู่แถวยโสราศีนี่
อู้แน่นอนมากเลย
ครับ
โอ้โห มอไซค์นะครับผมขนวัวนะครับผมจากสำโรงทาบมานี่นะครับผมมาสีขอนะครับ
ครับไปนู่นสุรินทร์ก็ไป
โอ้
นี่จะครับ
ขนวัวเต็มที่ได้กี่ตัวครับตะนุน
ตัวใหญ่ก็2 ตัว
ตัวใหญ่2 ตัวนะครับผม
นี่ก็ตัวนี้ก็3 ตัว ก็4 ตัวรุ่นนี้4
ถ้าตัวเล็กๆแบบนี้4 ตัว
นี่4 ตัวรุ่นนี้แม่ลูก
โอ้โคตรเจ๋งเลย
ครับ
<laughs>
แต่ไฟก็ ใส่ได้
ถ้าควายรุ่นนี้ก็ใส่ได้ ตะนุนฝากเบอร์ติดต่อได้ไหม
เบอร์เลยเบอร์
เดี๋ยวผมให้ดูเบอร์นะครับผมนี่
กันเลย
มาดูรถด้วยนะครับผม ใช้งานมาแล้ว20 กว่าปีนะครับผมนี่ โอ้เจ๋งมากเลย
เจาะลึกดูเลยว่าได้อะไรบ้าง
นี่เบอร์ตะนูนนะครับผมนี่
แต่ละปีได้อะไรเจาะลึกเขาดูเพื่อนๆไม่เด้อที่ว่าผมโกหก
ครับ
เจาะลึกเขาเลยเขาปีหนึ่งปีนึงก็ได้อะไรบ้าง ทำกี่แปลงได้อะไรก็ทำก็ดู
โอ้โห ผมถามอย่างนี้รถนี้เนี่ยสร้างรายได้ให้กับตะนูนได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้หลายล้านนะ
โอ้โห รถคันนี้นะครับผม
ครับผมไม่ใช่ย่อยนะนี่ถามเพื่อนเขาได้แถวนี้เขารู้จักหมดแหละ
ไม่ใช่ย่อยนะครับผม นี่ผมต้องบอกว่าอย่ามองคนที่ภายนอกเนาะตะนูนเนาะ
ครับ
ไม่ต้องแบบจำเป็นว่าต้องมีแบบอะไรที่ใหญ่โตมโหฬาร
ผมไม่เอา
ผมไม่เอา
เราคิดดูว่ารถคันนี้100เดียวมาใช่ไหมล่ะ
ครับ
คันใหญ่นี่500นะ500 คนได้2ตัวเหมือนกัน4 ตัวเหมือนผมอ่ะ
ครับผม นี่ ครับผม
เอาทีนี้
ถูกต้อง
ผมเหลือไปแล้ว400ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอา10เที่ยว 4,000 เอา
นี่
ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่เอาค่ากินด้วย
ครับผม
นั่นมันจะไปเหลืออะไรเหรอ
โอ้โห ตะนุนโคตรเจ๋งเลย
นั่น
นี่นี่นี่หัวเราะอร่อยด้วย
เราเจาะลึกดูเลยเจาะลึกดูเลยว่าปีนึงได้อะไรบ้างครับ
ครับผม
ครับไป
ต้องบอกว่าสร้างตัวมากับรถเข็นคันนี้เลย
ครับผม
โอ้โห
ตั้งแต่ปี46 30 กว่าไร่นะ
นี่ เวลาขนวัวหนักๆไหมตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใหญ่ก็ไม่มีปัญหา
นี่
ไม่เคยมี
ไม่เคยมีด้วย
ครับวิ่งสุดเลย80 100
อันนี้คือออกเองไหมหรือว่าอะไรนี่
เอาเองหมดเลยทำหมด
โอ้โหครับผม
ครับ
นี่นะครับผม เท่มาก
ครับ
ยอมใจตะนูนแล้วครับผมนี่
<laughs> ลองเจาะลึกถามกันดูเลยถามใครก็ได้แต่แถวนี้ถามก็ดูพอข้างเดียวกัน
ครับผม ถามเงินแสนไม่ไหวต้องบอกว่าเงินล้านใช่ไหมตรงนี้สร้างเงินล้านเลย
ครับผม
โอ้โห
ปีที่แล้วเลยทำได้เจ็ดเหลือเลย700,000 กว่า
ปีที่แล้วทำได้700,000 กว่า
ซื้อที่ดิน3 ไร่
ซื้อที่ดิน3 ไร่นะครับผม
ยกบ้านหลังหนึ่ง
ยกบ้านหลังหนึ่ง
ปีหนึ่ง4 ไร่เดี๋ยวนี้บ้านมี3 หลังแล้ว
ครับผม ด้วยฝีมือและรถคันนี้เลย
โดยฝีมือคันนี้แหละ
โอ้โหเจ๋งมากเลย โอ้ตะนูนนี่แน่นอนมากเลยครับผม
ไปทั่วเลยไปทั่วละถามที่ไหนดูออกโทรทัศน์ออกทีวีนะเป็นหมดเลยแต่ก่อนออกนู่นเวียดนามเนี่ย
อ๋อ ครับผม
เขาทายออก
โอ้โหครับผมโอ้แปลว่าเป็นรุ่นตำนานเลยเนี่ยนี่
ครับผม
โอ้โห
ถามว่าตาจรตำรวจอะไรแถวนั้นน่ะ
ครับผม
เขารู้จักหมดเลย
พวกล้อนี่เปลี่ยนมากี่รอบแล้วนี่20 กว่าปีนะครับผม
ตัวนี้ เปลี่ยนปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
แต่ยางนี่มันทนนะ
ครับผม
มันใช่
แล้วเหล็กนี่ล่ะตะนูน
เด็กดามตัวนี้ไม่ใช่ว่ามันเตะหักไง
อ๋อวมเตะหัก
เตะรถก็เชื่อมไปเรื่อย
ถ้าใส่เหล็กใหญ่กว่านี้มันก็จะหนักเนาะ
มันหนัก
ครับผม
แต่นี่มันโดยมากผ้าใบไปหมดแล้วแต่ก่อนผ้าใบมันถึงเนี่ย
เคยเจอวัวดื้อๆไหม
เจอดิกระโดดข้ามอย่างนี้
ครับผม
จูงมาใส่รถยังไม่ได้ขึ้นกระโดดก่อน
กระโดดก่อนเลยโอ้โห แล้วมีแบบคนไปยกล้อหน้าไหม
ไม่
<laughs> ไม่มีใช่ไหม
เคยมีไม่เคยล้มไม่เคย
อ๋อมัน balance กันอยู่แล้วโอ้โหเจ๋งมากเลย แล้วเวลาฝนตกฝนอะไรคือตะนูนมานอนอยู่นี่ไหมหรือว่าไง
ขายหมดก็กลับ
ขายหมดก็กลับเลย
ขายหมดก็ซื้อกลับไปอีก
ขายหมดก็ซื้อกลับไปด้วยอีก
ผมซื้อย้ายตลาดไง
อ๋อซื้อย้ายตลาด
แต่ผมขายงี้ผมก็ซื้อต่อไปอีกไปตลาดสุโขทัยอีกทีนึง
ครับผมคู่แม่ลูกนี่25,000เนาะ
ครับผม
ถ้านายสนใจนี่เบอร์โทรเลยครับผม 0963650827 นะครับผมตานูนนะครับผมนี่
บุญชู3บุญชู
บุญชู3
บุญชูนู่น
ครับผม
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าจะได้รู้
อ๋อนี่ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าเราจะได้รู้ทันทีถ้าตะนูนมันรู้ยาก
ถ้าตานูนต้องดูตรงนี้
ตอนนี้ต้องบุญชู3เขารู้ทันที
อันนี้คือชื่อจริงใช่ไหม
ในบุญชู
ป๋าบุญชู
ฝาบุญ
นี่โอเคครับผม
ถามมาฝาบุญชูรถพ่วงเขาหูกันเลย
ป๋าบุญชูรถพ่วงโอเคครับผม
เขารู้หมด ครับ
<laughs> เจ๋งมากเลย ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
โอ้โหเจ๋งมากเลยครับตะนูนนะครับผม เดี๋ยวมาดูราคาวัวกันครับผม <laughs> เสียครับของเสียบ่ ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวผมไปดูก่อนครับผม เฮ้ ดูบรรยากาศกันหน่อยครับผม วัวก็ยังเข้าไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ นี่ พอดีวันนี้โชคดีได้เจอตะนูนนะครับผม เจ๋งจริงๆเลยตะนูน โอเคครับ เดี๋ยวมาถามคุณพ่อดูครับผม โอ้ งามเลยเนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ว่าเอา20,000
20,000ถ้วน โอ้โหครับผมนี่ผมให้ดู
แต่ถ้าจะเอาจริงๆก็ ลดบ้าง
ถ้าจะเอาจริงๆเท่าไหร่ครับ
19,000สุดๆเลยเอา
19,000สุดๆเลย นี่ผมให้ดูครับผมนี่ โอ้วัวทรงนี้นะครับผมนี่
ก็โลนเด้อมันก็
ครับผมโลนเด้อ <laughs> กี่เดือนแล้วครับ
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
นี่อายุแค่ไม่ถึง2 ปีเนี่ย
ไม่ถึง2 ปีเนาะครับ นี่ครับผม นี่หัวโล้นด้วยนะครับ ความสูงถึงไหมครับ120ถึงอยู่เนาะ โอเคครับผมความสูงประมาณ120ได้อยู่นะครับผม ชาโลเล่
เล็บสีชมพูหมดเลย
เล็บสีชมพูหมดเลย โอเคเอามากี่ตัวครับวันนี้
นี่ของร้านเอามาตัวหนึ่ง
อ๋อฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
นี่เขาว่าเอา 15,000
ตัวนี้ 15,000ตัวนี้ 15,000แยกลูกมาใช่ไหมครับ
ฮะ
แยกลูกมา
ไม่ได้แยกลูกมาแม่สาวตัวนี้
แม่สาวเลยบ่อ๋อแม่สาวเลยนะครับผม ความสูง125ได้อยู่นะครับเนาะเปิดไว้ 15,000ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้นะครับ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ 15,000นะครับผม วัวสาวนะครับ นี่ คุณพ่อบอกว่าวัวสาว ความสูงประมาณ125ได้นะครับ
แต่ทุกวันก็ยามันไม่ค่อยมีด้วยที่บ้านนะ
ฝากเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
ฮะ
ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อ
ครับ
โอ้ตาก็จำเบอร์โทรไม่ได้นะ
จำเบอร์โทรไม่ได้ด้วยโอเคจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยนะครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> นี่ครับผม 15,000
เรื่องขายตรงไหนตรงไหนจะติดต่อมาเลย
แต่ชาโลเล่นี้น่าสนใจนะครับผมนี่
ได้แล้วก็
โล้นด้วยนะผม
โลน
สวยนะครับผมตัวนี้
วัวต้นวัวเลี้ยงนะ
ครับผมวัวเลี้ยงครับผม ผมเชื่อครับผมว่าสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มาก
นี่ โอเคครับ โอเค ถ้าไม่เจอคนยืนอยู่ผมก็ต้องขออภัยนะครับผม วัวน่าจะประมาณสัก100 กว่าตัวได้ครับผมช่วงเย็น นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ แม่ลูกของป๋าป่ะ เท่าไหร่ครับป๋า
เอา22ครับ
22,000นะครับผมนี่ราคานี้น่าเลี้ยงเลย
ได้
ต่อได้
ต่อรองได้ด้วย <laughs> นี่เป็นลูกเล่เนาะนี่
ครับ
ลูกชาโลเล่นะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ ความสูงประมาณ125บวกได้ครับผมแม่สีแดงๆนะครับ เปิดไว้ 22,000นะครับผมต่อรองได้ ราคานี้น่าเลี้ยงมากครับ
สวยงาม
สวยงามนะครับเนาะ โอ้
นู่นแม่เล่นั่นก็
นี่ครับผม ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกเพิ่งลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกด้วยนะครับผมโอ้โหแม่ยังสดมากเลย นี่จ่ายลูกขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมนี่ รีบโทรมาเลยนะครับผมนี่ <laughs> ราคานี้
สวยมากเลย
ช้าไม่ได้นะครับผม <laughs> แม่ลูกเล่ด้วยป่ะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับฝั่งนู้น
นั่นเอา26,500ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม 26,500นะครับผมอันนี้ก็จะไซส์ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับผม นี่ชาโลเล่นะครับผมลำตัวยาวๆความสูง125บวกได้นะครับผมอันนี้คือผมกะประมาณเอานะครับ หัวโล้นด้วย
ซื้อเอา
ซื้อเอา นี่ครับผม โอ้จ่ายลูกดีนะครับผมนี่ ลูกหนาตับเลยครับผม ผมให้ดูหลัง นี่ครับ แปลว่าแม่น้ำนมดีนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับ ให้ดูนมแม่เลยนะครับ โอเคครับผม 26,500 ต่อรองได้ โอเค ฝั่งนี้22นะครับผม ฝั่งนี้ 22,000ถ้วนนะครับผมนี่ 22,000ป๋ามาจากไหนครับ
สังขาครับ
มาจากสังขะเนาะ
ครับผม
ป๋าได้เข้าตลาดสังขะไหม
เข้า
เป็นไงบ้างครับนัดที่แล้ว
โอ้ไม่ได้เข้าเลยยังไม่ได้เข้า
อ๋อยังไม่ได้เข้าเลยครับผมฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับ
093
093
794
794
8741
8741 วันนี้มาทั้งภรรยาด้วยเลย
ครับ ครับผม
<laughs> ราคาดีไหมช่วงนี้ครับ
โอ้ยถูกมากเลย
ถูกมากเลย
ครับ
ผมต้องถามว่าเรื่องราคาถูกแล้วเงียบไหมครับคนหาซื้อ
เงียบอยู่ครับ
อ๋อคนหาซื้อก็เงียบด้วยช่วงนี้ครับผม เนี่ยท่านใดอยากได้นะผมราคานี้น่าเลี้ยงมาก
ครับครับน่าเลี้ยงมาก
ผมต้องบอกว่าราคานี้เมื่อก่อนไม่ได้แน่นอนนะครับผมทรงนี้นะครับผม น้องแม่เนาะ
ไม่ได้หรอกแต่
ครับผม นี่จ่ายลูกดีมากนะครับผมนี่
สวย
ซื้อไปไม่ขาดทุนเลยครับผม 22,000นะครับผมยังต่อรองได้นะครับผมราคานี้ <laughs> ฝั่งนี้ก็งามนะครับผมนี่20,000กว่านะครับ นี่ โอเคเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ โอ้เสีย ชาโลเล่ชาโลเล่ พ่อพันธุ์หรอป๋า พ่อพันธุ์บ่ เท่าไหร่ครับพ่อพันธุ์เนี่ย
คู่ผมร้อง70ครับ
สองตัว70สองตัว70,000นะครับผม โอ้ หนาๆเลยนะครับผมสองตัว70,000นะครับ กี่ปีแล้วป๋าเนี่ย
ไม่รู้ดิครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> 3-4 ปีแล้วมั้ง
ครับน่าจะ
ครับผมน่าจะนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับ ความสูง145บวกทั้งสองนะครับผมนี่ ใหญ่ๆหนาๆเลย ชาโลเล่เยอะมากครับผม โอเค ตัวเมียด้วยไหมครับ ไม่ใช่เนาะป๋าเนาะ
เป็นของตัวเมีย
ป๋ามาจากไหนครับเนี่ย
กระสังครับ
มาจากกระสัง จำเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
088
088
477
477
2428
2428มาคนเดียว ไม่ได้พาเมียมา <laughs> มานอนนี่ป่ะครับ
ครับก็ต้องนอนหน่อยแล้วแต่จะขายได้
อ๋อ แล้วแต่จะขายได้เนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับป๋า มาจากไหนครับเนี่ย
กระเทียมครับ
มาจากกระเทียมนี่ ตัวเมียเท่าไหร่ครับ
เมียพี่ครับพี่ยังจูงวัวไปนู่นอยู่
อ๋อของพี่อ๋อครับผมเรามาเราไม่รู้ราคาเนาะ อ๋อขอบคุณครับผม นี่ เป็นของพี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ นี่ครับผมท่านใดกำลังหาวัวเลี้ยงนะครับผม ลองมาได้นะครับผมตลาดอำเภอศรีขอนะครับผม มีทุกราคานะครับผมให้เลือกครับผมช่วงนี้นี่ราคาถูกจริงๆ เดี๋ยวให้ดูตัวน้อยๆ แม่เล็กๆคนนี้เท่าไหร่ครับ
13,000
13,000 13,000นะครับผมนี่ แม่ไทย นี่ครับผม ความสูงประมาณ110ได้อยู่ครับผมตัวนี้ ผสมมาแล้วป่ะครับ
ยัง
ยังใช่ไหมแม่สาวเลย แม่สาวซิงซิง
ยังเปิดซิงเลย
13,000นะครับผม คู่แม่ลูกนี้ของใครครับ ของป๋าใช่ไหมป๋าเปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋า
ไป30,000
เปิดไว้30,000โอเค เปิดไว้30,000นะครับผมนี่ ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม แม่ตัวใหญ่ๆนะครับผม ลูกตัวเมียด้วยนะครับเนี่ย โอเคครับ <laughs> ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับแดงๆอ๋อคนละเจ้าเนาะ
ของนี่ของแม่ พระเจ้า
<laughs> มาจากไหนครับ
จากกระสังครับกระสังบุรีรัมย์
คนกระสัง
ครับผม
คนกระสังอัธยาศัยดีทุกคน
ครับผม
บุรีรัมย์มีไหมครับตลาด
ตลาดไม่มีที่บุรีรัมย์ไม่มี
ไม่มีเลยบ่
ไม่มี
อ๋อ
มีแต่สุรินทร์มีสนาม
ไม่มีสนาม ครับ น่าจะมีเนาะ
น่าจะมีแถวนู้น
ครับผม
ต้องมานี่เลยมาหมดกันนี่เลย
ครับผม <laughs> ฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับผม
064-521-7925
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ราคาเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ราคาช่วงนี้ลดลงมากซื้อ
ลดลงมาก
10,000 ก็ให้ 5,000
ซื้อมือหนึ่งให้ 5,000
นั่นเลย
โอ้โห
ราคาลดมาก
ครับผม
ครับผมครับ
หายไปครึ่งหนึ่งเลย
หายไปครึ่งหนึ่ง
โอ้ ราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม นี่ ยังไม่เอาลงจากรถเลย
น้ำไม่ได้แล้ว
โอ้ ตัวผู้น่ารักนี่เท่าไหร่ครับ
โอ้ย ขายขาดทุนแล้วเลยฮะ
ขายขาดทุน
ขายขาดทุนเลยเนาะ
ขายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
10,500
10,500
ซื้อแพง
ซื้อมาแพงขายถูก 15,000เขากี่ปีแล้วครับเนี่ย กี่ปีแล้วปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ปีกว่า
ปีกว่าเนาะ ขายไปแล้วครับผม 10,500 เฮ้อ้วนๆตันๆนะครับผมไซส์มินิมินิ
มีงานเนาะ
ครับ
งานแต่งอะไรซื้อไป
อ๋อถ้ามีงานแต่งใช่ไหม
สบายเลย
สบายเลย <laughs> ครับผมโอเค ครับ พ่อมาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับ
มาจากอยู่แถวนี้เราที่หอเนี่ย
อยู่สีขอนี่บ่
ครับ
ไหนวัวพ่ออยู่ไหน
นี่คู่นี่
ไหน นี่นะ อ๋อวัวผู้บ่
ผู้ตัวเมียตัว
เมียตัวหนึ่งเท่าไหร่ครับเปิดเป็นคู่บ่ครับ
เป็นคู่
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
27,000
คู่ 27,000 ครับตัวเมียตัวหนึ่งนะครับผมตัวผู้ตัวหนึ่ง นี่สวยด้วย แม่สาว
แม่สาวเนาะ
เอา
ไปถวาย คู่วะ
ครับผมความสูงประมาณ120ได้อยู่เนาะ
120กว่าวัว
ฝั่งนี้จะตัวใหญ่กว่าฝั่งนี้ปีกว่า
ตัวนี้
ครับผมนี่ตัวผู้นะครับผมนี่ นี่ครับ โอเคครับผมสายขุนสายขุน ถ้าแยกเท่าไหร่ครับตัวเมีย
เจ้า 4,000
14,000 14,000นี่ขายเลย ครับผม14,000นี่คือขายเลยนะครับผมวัวสาวนะครับผมจำเบอร์โทรได้ไหม
0
จำไม่ได้เนาะ โอเคขอบคุณมากครับเสียสายแว่น นี่ มาดูฝั่งเสียสายแว่นนะครับผม โอ้คู่แม่ลูกแดงๆ โอ้จ่ายลูกแดงแป๊ดเลย เสียครับเท่าไหร่ครับแบบนี้
20,000 กว่า
20,000 กว่า
ครับ
20,000 กว่าจ่ายลูกดีมากนี่ครับผม ลูกตัวผู้นะครับผมนี่ ไปแล้ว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  <laughs> ลูกกี่เดือนนะครับพี่
ประมาณ3 เดือนกว่า
ประมาณ3 เดือนกว่านะครับผมความสูงแม่ประมาณ130 30 บวกแล้วนะครับเนาะ
ครับ พอเลี้ยงอยู่
พอเลี้ยงครับผมราคานี้ โอ้ครับผม ดูการจ่ายลูกของเขานะครับผม นี่ ฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับพี่
เบอร์ 062
062
627
627
5396
5396ขอบคุณครับผม นี่ครับผม คู่แม่ลูกนะครับผมน่าซื้อมั่งนี่ลูกไปแล้วนะครับผมลูกตัวผู้นะครับ นู่นไปทางนู้นแล้ว มีหมดครับผมตลาดที่ขอนะครับผมวัวกระดงวัวกระโดนมีหมดนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ